เพื่อนไหม อยากทำเพื่อนไหม ยิง หมดได้ เร็วๆนะครับหนึ่ง นับหนึ่งนับหนึ่งนะครับต้นไม้ไกลต้นไม้มานะครับจบไปเลยหนึ่งสองสามสามสาม
เอาเลยสั
มีหนึ่งตั้งหนึ่งแถว
เร็วครับเร็ว
เมื่อยน้ำแล่นลงไปลงมาแล้ว เสร็จแตะคือแยกออกมาคอยเสเกิดมา ตอนนี้เจ็ดงงอยู่ได้ป่ะเนี่ย เรียกภูขาไปเลยแล้วเลย
จัดเดี๋ยว
เรียนมาจนโซ่ลูกเสือไปสอน ลูกโซลูกเสือกูสอนอยู่ว่าแยกกูขาด
แยกกูขาด
หากลับมาหูจักตอนรอดอนะ
โจจะเพิ่มวิให้นะครับให้ถึงยี่สิบ ยี่สิบวินะครับถ้าไม่ถ้าเกินยี่สิบวิ
สมัยเฮาสิบ
แก้ผ้า
อยู่น้ำดอกเนี่ยแล้วแต่เกิดมันเป็นนะมันเป็นคนที่ใส่แบบนี้นะ กินน้ำมือแรง กินหลายอยู่มือแรง
เฮ้ยเฮ้ยกินมาในนี้
แต่กูไปหมู่อยู่มือแรงนี่จ้างกูไม่ใช้บัตร ร้อยนึงกัน
โอ้ห้าร้อย
เมือกว่าเมือกก่อนนะเมือกก่อน
เป็นหมู่ดีกว่า
ให้ผมจับแล้วก็จ้างมันมา
จ้างเมา เขาก็จะกินอะไร
เออมันเป็น ประเพณีไปแล้ว
ยี่สิบวิพอดีครับ นาฬิกาพี่มันผ่านหมด
แพงเขาแต่แล้วทำนี่มันก็ยังบ่แพงเฮ็ดแบบนี้
ส่วนคุยแต่เรื่องเรียนนี่ส่วนคุยเรื่องล่ามกคือมึงกันนั่นโบเอ้ย
นั่นไผ
โบเลย
สกปรก
คุยกับเขามือเดียวอยากมี คุยกับเขามือเดียวอยากมีอย่างกันกับเขาแล้วนี่โอ้ยว่ะ
ยังไม่ได้ปากสักคำ
อังกฤษ
เงินก็
ผม อีกสองอาทิตย์กูได้เอแน่นอนไม่ต้องห่วง